เอาละครับเพื่อนๆนี่แหละครับรอกันมานานแสนนานกล่องมาถึงแล้วบรรจุเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือชุดกรรมการใหญ่ต้องบอกก่อนว่าในนี้มีอะไรบ้างถ้ายังดูไม่จบอย่าเพิ่งจองถ้าดูจบแล้วอยากจองใส่รหัสมาอ้าวมาดูกันเลยดีกว่าเพื่อนๆดูนี่นี่นี่เอากล่องนี้นี่พอเปิดมานะคุณก็จะเห็นรูปคุณย่าบุญเรือนอยู่ตรงนี้นี่เป็นทางขาวก้าวหน้านี่เป็นพระคาถาสามารถตัดอันนี้นะไปใส่กรอบบูชาได้ด้วยข้างในนี้เป็นใบรายการนะครับข้างหลังจะเป็น number number อะไรยังไม่ให้ดูเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวท่านเห็น number แล้วท่านเลือกเอาเบอร์นี้ข้างในมีอะไรบ้างเปิดมาพรับโอ้โห โอ้โหเป็นพระพุทโธกลางนะครับนี่เป็นเซรามิกข้างล่างมีบรรจุเหรียญมีบรรจุอัฐิคุณย่ามีบันทึกว่าพุทโธกลางบรรจุอัฐิมีเหรียญมีโค้ดมี number แล้วคุณย่าบุญเรือนตรงเติมรุ่นยกฐานะนะครับปิดทองคำแท้เป็นเซรามิกแบบพุทโธกลางองค์นี้เป็นพระบูชานะครับขนาดหน้าตักห้านิ้วปิดทองบรรจุอัฐินะครับมีเหรียญขวัญถุงและบรรจุอัฐิทรายเสกครบเลยนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นปิดทองคำแท้ป้ายเขียวป้ายปั๊มนะครับป้ายปั๊มอย่างดีนี่เพื่อนๆดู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 มีสองนิ้วมีไซส์สองนิ้วนี่ไซส์สองนิ้วปิดทองไซส์สองนิ้วปิดทองบรรจุอัฐินะครับมีล็อกเก็ตพิเศษเป็นล็อกเก็ตนะครับ run number ตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าสิบเก้าและมีนี้ครับสำคัญรูปเหมือนห้อยคอบรรจุอัฐิคุณย่าเนื้อเงินสร้างเก้าสิบเก้าองค์พระกริ่งพุทโธกลางบรรจุอัฐินะครับสร้างเก้าสิบเก้าองค์เนื้อเงินพระชัยพุทโธกลางบรรจุอัฐิสร้างเก้าสิบเก้าองค์เนื้อเงินล็อกเก็ตกลมล็อกเก็ตไข่นี่มีครบเลยและที่สำคัญครับนี่ครับองค์นี้นะนี่เราเปิดมาปุ๊บจะเป็นลงรักปิดทองอันนี้สร้างพิมพ์ละเก้าสิบเก้าองค์นี่เป็นจันลอยลงรักปิดทองนะครับแบบนี้เนี่ยทั้งหมดห้าพิมพ์สี่เนื้อจัมโบ้จะได้สี่องค์จะแยกเนื้อก็คือเนื้อเกสรปูนเสกใบลานชั้นหมากพิมพ์ใหญ่สี่องค์พิมพ์กลางสี่องค์พิมพ์เล็กสี่องค์และพิมพ์จันลอยสี่องค์ชุดพิเศษเนี่ยลงรักปิดทองเนี่ยคุณได้ยี่สิบองค์และที่สำคัญครับในลังนี้ครับประกอบด้วยคละเนื้อคละพิมพ์ได้ทั้งหมดเก้าสิบเก้าองค์เพื่อนๆเอาไปเปิดลังนะแบ่งปันในราคาองค์ละ หนึ่งพัน ท่านได้ เก้าหมื่นเก้าพัน แล้วนะและชุดข้างบนนี้ฟรีเลยชุดนี้ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดูที่ลิงก์ครับ ได้แค่คนได้แค่คนละสามบล็อกแล้วผมจะบอกให้เหลือประมาณสัก ยี่สิบ สามสิบ ตอนนี้นะครับเพราะว่าคนจองมาตลอดแล้วตั้งแต่ผมเปิดวันแรกผมเพิ่งทำบล็อกเสร็จทำกล่องเสร็จก็เลยมาให้เพื่อนๆได้จองอีกรอบหนึ่งนะครับสวยงามมากสามารถทักเข้ามาได้เลยตอนนี้นะครับหมดแล้วหมดเลยสร้างเก้าสิบเก้าชุดทั่วโลกโอเคครับรีบกดเข้ามาครับ